เข้ามาเลยไม่ต้องออก
First blood.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย
An enemy has been defeated.
เอาได้ทิปเจ็บมาก
ไม่จำเป็นสำหรับสนามรบ
Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
ข้ามมาลุม อันนี้
ถอย
ดูพี่หน่อยดูพี่หน่อย
รวมตัว
ไอเคลไม่กลับเลนเหรอ
Slayer has been defeated.
มาขอความเมตตาผิดคนแล้ว
ซิปมันตีไปละ
Twister. Quick.
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พี่ลีนะพี่ลีไม่เหลืออะไรแล้ว
An enemy has been defeated.
โจมตี เทวดา แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate. An enemy has been defeated. Shut down.
ซีซีโคตรน่ารำคาญอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่จำเป็นสำหรับสนามรบ
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
บางครั้งคำพูดอาจร้ายแรงกว่าคมดาบ
Onslaught. An ally has been defeated.
เอนโซโลมที่จริงใจ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คนดูคอมเมนต์คุยกันได้นะครับคนดู คอมเมนต์คุยกัน ได้โหดูเงียบอย่างเดียวเลยอ่ะ
Dragon has been defeated.
เกมไม่ได้ตึงขนาดนั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
Dream Mountain.
บนบนบนเร็ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
Look at me, the black magic genius!
Dominating. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เพิ่งรู้ว่ากดแข่งตัดโซเอนโซได้
Have evolved.
แต่บางทีมันบั๊กนะ มันยกมาทั้งแข่งเลยนะพี่บอกก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขนาดพี่เล่นเอลสูอะทั้ง ulti ทั้ง flicker แบบไปอย่างไกลอ่ะ เป็นแบบ
Slayer has been defeated.
หลายพันเอเคอร์อ่ะมันดึงกลับไปอ่ะ
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Black magic genius! It's an honor to be burned by my
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
คือเมฆนั่นไง คนมันไม่สำคัญอ่ะทำไงได้อ่ะ ก็ฉันมันคนธรรมดา สำคัญอ่ะเนาะ จะพารถดาวก็ไม่เอาอ่ะ จะพาลงมา45ก็ไม่เล่นน่ะ งอนละ
An ally has been defeated.
ไม่ขยับเลยวะ
Enemy has been defeated.
โฟกัสเทลก่อนครับ
Ultimate.
เทลจ่ายฟรี
Shut down.
3,900เลย
An ally has been defeated.
damage เวอร์จัด damage เวอร์เกิน
Shut down.
เป็นตัวเล่นยากตัวหนึ่งเหรอไม่ยากครับไม่ยากห
Ultimate.
ู ยืนกองกันแบบนี้
Double kill.
เอาว่า ล่วงดีอย่างเงี้ย อันนี้ไอดีหลักปะครับอีกกี้ ตึง ตึง เพราะว่า ไอดีหลักเพราะว่ากอแน่ๆเลย ตัวหลักน้องน่าจะกอ นี้เผื่อใครไม่รู้นะเขาเป็นเพื่อนกับ ไหนริวนะฮะ เอาแบบไม่อวยเลย ไหนริวกับพี่อ่ะ ใครตึงกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่น้องมาเล่นเพจเราแบบติดสินบนได้นะคนดู เราติดสินบนน้องได้นะ น้องบอกพี่ไม่ได้ขึ้นเลย
An ally has been defeated.
พี่แค่10%ของไหนริวพี่ก็ภูมิใจความใจเฮ้ยภูมิใจแล้วฮะ
Holy Dragon has been defeated.
ลิ้นพันทำไม เนี่ย อุ้ยมึงก็เยอะเกิน
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เขาเล่นเก่งก็จังหวะเมื่อกี้ไงโป๊กสองอ่ะ
Your tower has been destroyed.
แต่ ผมให้โนสองนะผมให้โนสองเพจผมนะเพจผมที่หนึ่งเป็นพี่เควินนะครับ แค่นั้น เดี๋ยวเซียนตัวตึงอ่ะ เดี๋ยวผมให้อันดับหนึ่งเมทอันดับหนึ่งผมให้พี่เควินนะ
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บอกเลยพี่เควินนี่ mage ตึงสุดละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
mage คนอื่นเขา เล่นกับ carry นะช่วย carry เล่นนะพี่เควินนี่ บอกเลย carry ตายนี่นั่งหัวเราะ
Team has
Double kill.
อันนี้ตายนั่งหัวร้อนนะ พี่เควิน
Nice assist.
นึกถึงสมัย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไอ้ศูนย์สี่หนีจับโอเมน
Shut down.
มับอุ้ยโซ่หมดก่อนโอ้โหโซ่ต่อระยะ
Your team has destroyed a tower.
มับ โบ๊ะ เบ๊ะ
Your team has destroyed a tower. Enemy bloodbath.
ผมรู้แล้วผมต้องจับใคร ผมรู้แล้วผมต้องโฟกัสใครผมตายเพราะอีเนี่ยบ่อยละ แม่ง ยืนซอยฟรีเลยนะ เออเกาะสะท้อนกู ตายเทวนะเป็นเทวอนาถแน่บอกเลย
Onslaught.
ไหว
Shut down.
ไหนต่อผมไป ชอบคุณด้วยเหรอ ไปด้วยดิ ไปด้วยไปด้วย
An enemy has been defeated.
แบบนี้ไทยซวยจริง
โจมตีบ้านศัตรูเลย
มับ โบะโดนกู
Enemy has been defeated.
หลายรอบ หลายรอบหลายรอบอะไร
Bloodbath. Eight.
หลายรอบละ เทลอยากฆ่าเทลอ่ะผมยังไม่ได้ฆ่าเทลเลย รอเทลเกิดครับ ไม่ต้องใส่อีกตัว
Victory!